คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเอาข่าวของอาฉลอง ภักดีวิจิตรนะครับผมที่พูดถึงเรื่องสมบัติมหาเฮงนะฮะที่เป็นละครที่จะมาทำต่อจากเรื่องมังกรเจ้าพระยานั่นเองนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมีคนเคยบอกให้ผมเนี่ยพูดถึงแล้วแต่ว่าเอาจริงๆมันไม่มีข้อมูลอะไรที่ผมจะมาพูดถึงได้มากมายวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงสักหน่อยละกันด้วยข้อมูลเล็กๆเนี่ยที่มีอยู่นะครับอาจจะไม่มากมายไปต่ออะไรไม่ได้แต่บอกคลิปนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะมาพูดมาคุยเกี่ยวกับละครบู๊เรื่องใหม่ของอาฉลอง ภักดีวิจิตรเฉยๆนั่นคือเรื่องสมบัติมหาเฮงนะครับไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็น comedy ด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบว่าบู๊จริงจังแต่มันต้องเกี่ยวกับสมบัติอย่างแน่นอนมหาเฮงนี่คืออะไรพระเอกเป็นพระเหรอชื่อเฮงหรือเปล่าสมบัติมหาเฮงเหมือนเรื่องมหาหินเนี่ยแต่มันต้องเกี่ยวกับสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมมหาเฮงนี่คือแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีก็ได้สมบัติมาด้วยความเฮงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าละครรีเมคหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีนะครับภาพยนตร์เก่าๆก็ไม่เห็นเคยได้ยินนะครับหาข้อมูลแล้วเนี่ยไม่เจอเนี่ยครับผมโอเคเราต้องมาดูกันว่าสมบัติมหาเฮงคืออะไรตัวนักแสดงนะครับผมที่มีข่าวเนี่ยหลุดมาแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยมาตั้งกระทู้พันทิปว่าเขาเนี่ยรอถ่ายเรื่องนี้อยู่นะครับว่าเป็นใครนะฮะนั่นก็คือบิวณัฐพลนั่นเองนะครับบิวณัฐพลเนี่ยเคยร่วมงานกับอาฉลอง ภักดีวิจิตรนะครับผมในเรื่องพ่อตาปืนโตภาค2ตอนหลานข้าใครอย่าแตะแล้วนะครับซึ่งมีคนเนี่ยไปคอมเมนต์ใน IG ของบิวนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่คะรอชมนะคะแล้วบิวก็ตอบว่ารอถ่ายเรื่องสมบัติมหาเฮงครับผมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผลงานของบิวที่กำลังถ่ายทำอยู่จะมีเรื่องทางเสือผ่านของค่ายป่าสั่งย่าสอนนะครับเอาจริงๆผลงานของบิวนะฮะซึ่งแทบจะเป็นหนังบู๊ซะทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่สมิงเจ้าท่านะครับจนมาพ่อตาปืนโตภาค2และที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือเรื่องทางเสือผ่านนะครับและถ้าสมบัติมหาเฮงเนี่ยต่อด้วยเกือบจะเป็นละครบู๊ทั้งหมดเลยที่เขาได้เล่นนะฮะคือก็ถ้าใครได้เล่นอะไรเนี่ยก็คือต้องเล่นแนวนั้นไปตลอดนะ แปลกดีเหมือนกันนะครับซึ่งก็มีข่าวของนักแสดงคนเดียวนี่แหละนะฮะที่รอถ่ายทำเรื่องสมบัติมหาเฮงอยู่นอกนั้นเนี่ยยังไม่รู้นะครับแล้วมีอีกกระทู้หนึ่งเขาตั้งไว้ว่าพระเอกเนี่ยคือเบนสันติราชนางเอกก็คือพีพีแต่ผมว่าไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยเขาเอามาจากไหนไงผมลองหาแล้วไม่เจอนะครับผมก็เลยแบบว่าอ่ะยังไม่ยืนยันละกันแต่บิวเนี่ยออกมาคอมเมนต์ด้วยตัวของเขาเองอันนี้ก็น่าจะยืนยันได้นะครับเครดิตนะครับผมจากคมชัดลึกนะครับจาก www.msn.com นะครับเขาได้ตั้งหัวข้อไว้ว่าอายุ 88 ยันฟิตปังนะครับผมอาฉลอง ภักดีวิจิตรนะครับฉลอง ภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 88 ปีเผยสุขภาพแข็งแรงพร้อมเดินหน้าปั๊มทายาทจนถึงอายุ 90 ปีโอ้โหส่วนเรื่องในวงการยังยืนยันว่าจะไม่ทิ้งนะครับทีมงานบันเทิงคมชัดลึกนะครับผมตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม 2562 นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 88 ปีนะครับผมของอาฉลอง ภักดีวิจิตรเลยมีการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะที่สนาม Legacy Golf Club งานนี้เลยได้อัปเดตเรื่องสุขภาพและแผนทายาทที่เคยวางไว้ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะอ่านย่อๆแล้วกันนะครับผมไม่อ่านครบทั้งหมดแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปยิงเรื่องประเด็นของเรื่องละครเลยแล้วกันเนาะอายุ 88 ปีปีนี้มีของขวัญอะไรให้กับตัวเองไหมมีหลานๆที่จัดงานให้ปีนี้ก็ 88 ปีแล้วแต่อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขเรายังทำงานอยู่สมองวันนี้ยังใช้งานได้ดีร่างกายได้เคลื่อนไหวทุกวันบางคนบอกว่าไม่น่าถึง 88 เลยน่าจะสัก 65 แล้วก็หัวเราะนะครับผมมีบุญอย่างหนึ่งคือสุขภาพดีไม่มีโรคภัยอะไรยังอยู่สร้างความบันเทิงได้อีกนานทำหนังทำละครให้กับประชาชนที่เป็นที่รักของผมได้ตลอดไปเคล็ดลับสุขภาพดีก็กินกระเทียมสดตอนเย็นตื่นเช้ามาอมเกลือทานน้ำผึ้งขาดไม่ได้คือตอนเช้าต้องทานน้ำอุ่น4แก้วจะทำให้สุขภาพดีร่างกายชุ่มชื่นทำให้โรคเบาหวานไม่มีตอนนี้ยังเล่นกอล์ฟได้18หลุมความหวานยังหวานใช่ไหมก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าทะเลาะกันลิ้นกับฟันทะเลาะกันมันต้องมีอยู่แล้วจะมีน้อยมีมากแต่เราเข้าใจกันเมื่อเขาหนักมาเราก็เบาไปเราหนักเขาก็เบามาเติมความหวานกันยังไงมันก็มีบ้างแต่ตอนนี้ผมงานเยอะผมทำงานให้กับช่อง7นอกจากมังกรเจ้าพระยาแล้วกำลังทำบทให้กับละครเรื่องสมบัติมหาเฮง2เรื่องก็เป็นอะไรที่หนักอยู่ได้เช็คกับคุณหมอไหมว่าสเปิร์มเราแข็งแรงดีหรือเปล่าตัวสเปิร์มก็ใช้ได้นะ88นักกอล์ฟอายุ80กว่าปีแล้วยังมีลูกได้เลยทีนี้เรากำลังหาเวลาว่างเพราะเวลาช่วงนี้ไม่ค่อยมีถ่ายละครก็เหนื่อยแล้วจะให้คุณหมอช่วยไหมคงยังไม่ถึงขนาดนั้นผมยังมั่นใจว่าผมยังฟิตอยู่แล้วก็หัวเราะนะครับอันนี้ก็คืออันนี้ผมอ่านย่อๆรวบรัดให้ทุกคนนะครับผมไม่ได้จับทุกประเด็นที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของอาฉลองนะฮะเดี๋ยวไปยิงเรื่องละครก่อนเลยแล้วกันนะครับเรื่องละครเนี่ยก็มีเปยออกมานิดนึงนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยงานเยอะมากๆนอกจากเรื่องมังกรเจ้าพระยาที่ทำให้กับทางช่อง7สีแล้วกำลังทำบทให้กับละครเรื่องสมบัติมหาเฮงนะครับสมบัติมหาเฮงเนี่ยดูจากชื่อเรื่องแล้วหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดว่ามันน่าจะเป็นละครเย็นซึ่งอาฉลอง ภักดีวิจิตรเนี่ยทำละครเย็นค่อนข้างดีนะประสบผลความสำเร็จนะเป็นละครบู๊ที่มาลงละครเย็นอ่ะไม่ค่อยมีละครบู๊ช่วงละครเย็นไงพอมีละครบู๊เนี่ยโหเรตติ้ง9เหมือนกันนะกับเรื่องพ่อตาปืนโตภาค2เนี่ยตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยเรตติ้งเยอะแล้วเนี่ยทางช่องเนี่ยเขาก็เลยให้ทำภาค2แล้วภาค2เนี่ยเรตติ้งสูงอีกจะมีภาค3ไหมเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าอาฉลองเนี่ยทำหนังทำละครเย็นเนี่ยผมว่า work ถ้ามังกรเจ้าพระยาเนี่ยมาทำกลางคืนแล้วเรตติ้งตกเนี่ยผมว่าไปเน้นทำละครเย็นผมว่าก็ดีนะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ดีนะครับผมอันนี้แค่พูดถึงเราต้องมารอลุ้นกันว่ามังกรเจ้าพระยาเนี่ยที่ตัวอย่างเนี่ยถูกปล่อยมาแล้วเรตติ้งจะพุ่งไหมนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เห็นมีฉากยิงกันในป่าไงยิงกันแต่ในเมืองอะไรอย่างนี้เนี่ยคนดูเนี่ยจะดูแล้วเรตติ้งจะพุ่งไหมถ้าไม่เกี่ยวกับองค์กรผมว่าก็เฮ้ยเรตติ้งน่าจะดึงได้อยู่นะครับต้องรอลุ้นเรื่องมังกรเจ้าพระยาก่อนหลังจากมังกรเจ้าพระยาจบเนี่ยเราเนี่ยก็น่าจะได้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องสมบัติมหาเฮงแล้วแหละแต่ว่า ถามว่ามันแน่นอนแค่ไหนนะครับผมจริงๆแล้วความแน่นอนของการพูดคุยเกี่ยวกับละครในอนาคตของอาฉลองเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะถึงเวลาเนี่ยเขาอาจจะไม่ทำก็ได้ด้วยเรื่องที่แบบเอ้ยบทมันไม่ได้นักแสดงหรืออะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้เนี่ยเพราะว่าการสัมภาษณ์ของอาฉลองแต่ละครั้งเนี่ยละครที่จะทำในอนาคตเนี่ยไม่มีเรื่องไหนที่เหมือนกันเลยนะครับจากก่อนหน้านั้นน่ะที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าจะทำอังกอร์ภาค3ตั้งแต่หลายปีมาแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำและสรุปเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ไม่รู้นะเพราะว่าข่าวล่าสุดเกี่ยวกับอังกอร์ภาค3อ่ะก็ให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ปี61แล้วนี่จนจะสิ้นปี62แล้วยังไม่มีข่าวนะครับเคยพูดถึงตัวนางเอกที่แบบว่าอยากได้ใครอะไรอย่างนี้อยู่แต่ว่าก็เคยพูดไว้เหมือนกันนะว่าแบบว่าคนที่เขาเขียนบทไว้อะไรเงี้ยเขาได้เสียชีวิตไปแล้วคุณนอร์แมนนะฮะเลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็ต้องมาจบที่ถ้ำน้ำตกเหมือนเดิมนะครับและอีกอย่างหนึ่งช่อง3เนี่ยก็เอาไปรีเมคแล้วเรียบร้อยไม่รู้ว่าจะยังทำอยู่ไหมแล้วก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับผมว่าจะทำเรื่องตามล่า 20,000 ไมล์นะครับผมกับเรื่องปล้นลอยฟ้าแต่ว่าก็มาทำเรื่องมังกรเจ้าพระยาแล้ว2เรื่องนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงในสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดในครั้งนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่อง2เรื่องนั้นอีกแต่กลับพูดถึงเรื่องสมบัติมหาเฮงซึ่งไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนพอมาพูดถึงปุ๊บอ้าวแล้วปล้นลอยฟ้ากับตามล่า 20,000 ไมล์นี่คือไม่ทำแล้วใช่ไหมหรือว่าดองรอไว้ก่อนเอามาต่อจากเรื่องสมบัติมหาเฮงอะไรอย่างนี้คือเราก็ต้องรอเขามาประกาศอีกทีหนึ่งอะถ้าอาฉลองพูดถึงว่าเอ้ยในอนาคตจะทำเรื่องอะไรเนี่ยต้องมาดูว่ามีเบื้องหลังไหมมีวางพระนางไว้จริงจังแค่ไหนอะไรเงี้ยเราถึงจะรู้ว่าอันเนี้ยคือทำจริงๆนะครับผม วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสมบัติมหาเฮงนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายนะฮะมาพูดคุยว่าละครเรื่องต่อไปของอาฉลอง ภักดีวิจิตรก็คือสมบัติมหาเฮงนั่นเองนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ